อ้ายเจต
เอ้าหวาน ลงมาหยัง แผลยังบ่เซาอยู่แหม
บ่เป็นหยังดีขึ้นหลายละล่ะ เป็นจั่งใดแหน่มื้อคืนนี่
ก็เรียบร้อยแล้วเด้ ยังดีที่บักสิงมันยังซอยเหลือเฮาอยู่
แล้วซุมเจ้าไปเว้าจั่งใดอาลำดวนคือซอยซุมเจ้า
อยากฮู้บ่
แม่น
มานี่มานั่งนี่อย่าไปยืนเว้าอยู่หั่นคนแฮ่งเจ็บแฮ่งป่วยอยู่ ย่างไปย่างมาปานเจ้าของบ่เป็นหยังเอาโลด
เอ้าข้อยก็บ่ได้เป็นหยัง เป็นจั่งใดเว้าสู่ข้อยฟังแหน่
หลังจากที่พาน้าเคนไปฝากขังไว้ทางการ ทางการก็สิออกไปเอาตัวน้าลำดวนเลย
ออกไปเอาตอนแลงหั้นบ่
แม่น โชคดีที่พ่อผู้ใหญ่สอนเลาซอยเหลือเฮา
นางลำดวนอยู่ไส ออกมานี่ดู
แม่นหยังล่ะพ่อเอ้ยคือพากันมาหลายคนแท้
นางลำดวนเจ้าถูกจับในข้อหาจ้างวานฆ่า เอาตัวไป
เดี๋ยวจ้างจริงยังจ้างผู้ใดซึ่งเจ้ามีหลักฐานบ่ ปล่อยให้มาจับ
นายเคนรับสารภาพเบิดแล้ว
อีลำดวน เจ้าเฮ็ดจั่งซี้ได้จั่งใด ฮะ นั่นมันหลานแท้ๆเลยเดะ
มึงบ่ต้องมาสอนกูดอกอีจำปาโตมึงเองก็ได้ดีย้อนไผฮะ
ข้อยได้ดีญ้อนพี่อ้ายข้อยกับเอื้อยข้อย มึงบ่ได้มาเกี่ยวหยังนำเลย มึงเฮ็ดจั่งซี้ไปเพื่ออิหยัง
ที่กูเฮ็ดไปนี่ก็เพื่อลงสี
เพื่อโตมึงเองหั้นนะ มึงบ่ต้องมาแก้ตัวดอก
แล้วสิให้เด็กน้อยที่บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใดที่อ้างตัวว่าเป็นหลานกูสิมาฮุบสมบัติกูนี่บ่มึงมั่นใจได้จังใดว่าเป็นหลานมึงฮะอีจำปา ส้มนั่นมันรวมหัวกันมันขี้ตัวมึงหาคนมาแอบอ้างว่าเป็นอีนางหวานมันคืออีนางหวานบางใบหั่น
แม่นบ่แม่นมึงรู้อยู่แก่ใจดี อีลำดวน ความละโมบโลภมากของมึงเฮ็ดให้เอื้อยกูเฮ็ดให้พี่อ้ายกูให้หลานกูต้องตาย มื้อนี้คันมึงบ่สู้กู กูก็บ่ปล่อยมึงไว้แท้
มึงมีหลักฐานอีหยังเฮ้
ลูกน้องกำนันเดชสารภาพเบิดแล้ว คนที่ไปดักยิงเถ้าแก่ส่วนอยู่โซนบ้านคำบอนหั่น มันสารภาพเองกับปากว่าเจ้าหั่นเป็นคนสั่ง
ลูกน้องกำนันแดนมาเกี่ยวหยังกับกู
บ่เกี่ยวจั่งใด เขาเฮ็ดงานอยู่ในโรงสีหั่น แม้แต่คนงานผู้ใดเข้าผู้ใดออกเจ้าก็ยังบ่ฮู้เลยบ่
บักเจดมึงบ่ต้องมาเว้าดี สู้ว่าละโตดีอยากได้ลงสีหั่นแม่นบ่
เจ้าอย่าคิดว่าผู้อื่นเขาสิชั่วคือเจ้าแหม เขาสิเอามาเฮ็ดหยังโรงสี ลูกน้องกำนันเดชเขาบอกแผนชั่วเจ้าเบิดแล้ว จั่งใดมื้อนี้เจ้าก็ต้องไปนอนคุกล่ะ
มึงเว้าไปทั่วทีปไอ้เดชแล้วสิเฮ็ดจังซั้นกับกูได้จังใด
เจ้าสงสัยบ่น้าลำดวนว่าเป็นหยังเจ้าถึงเป็นคนเดียวที่ต้องมาพ้อเรื่องจั่งซี้ แต่ผู้เขาคิดแผนผู้เขาบงการอยู่เบื้องหลังอีหลีหั่นเขาละอยู่สุขสำบายแท้บ่เดือดบ่ร้อนอิหยัง
มึงหมายความว่าจังใดบักเจด
เจ้าลองคิดเบิ่งติล่ะ เรื่องน้าเคนก่อเหตุนี่ คนก็ซาเบิดบ้านแล้วว่าเจ้าเป็นคนสั่งให้ลาวเฮ็ดหั้น เป็นหยังกำนันเดชสิบ่ฮู้ แล้วเป็นหยังเขาคือยังเฉยอยู่ เจ้าลองคิดเบิ่งดีๆ ตั้งแต่แรกผู้ใดที่เป็นคนออกความคิดให้ไปดักยิงเถ้าแก่ซวน ผู้ใดที่เป็นคนจัดการอย่างแนบเนียน แล้วเป็นหยังตอนนี้เพิ่นคือบ่ออกมาซอยเจ้าล่ะ
มึงสิบอกว่ากำนันเดชเป็นคนวางแผน ตั้งใจให้กูเป็นคนรับผิดบ่
แม่น เขาวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว เขาใช้ความเชื่อใจของเจ้าเป็นเครื่องมือ เพื่อที่สิกำจัดเถ้าแก่ซวน แล้วโยนความผิดมาให้เจ้า ตอนนี้โตเขาเองนี่ยังอยู่สำบาย ถ้านั่งเก็บเกี่ยวเอาผลประโยชน์ เจ้าบ่สงสัยแน่บ่ คนงานอยู่โรงสีหั่น เขายอมรับกำนันเดชเป็นเถ้าแก่โรงสีแล้ว เจ้าได้โรงสีมา เจ้าก็ต้องขายแน่นอน กำนันเดชเขาเตรียมคนที่สิไปซื้อโรงสีไว้แต่โดนแล้ว เขาสิกดราคาเจ้า ย้อนว่าเขาฮู้ว่าส่ำใดเจ้าก็เอา คนงานอยู่โรงสีบ่มีผู้ใดเห็นเจ้าเป็นเถ้าแก่จักคน น้าลำดวน เจ้าก็คิดเบิ่งเอาล่ะ ลับหลังเฮา เฮาบ่ฮู้ดอกว่าเขาไปเว้าอิหยังแหน่หั่น คนจั่งกำนันเดชหั่นเล่ห์เหลี่ยมหลาย ลาวฆ่าเถ้าแก่ซวนเสี่ยวฮักได้ เป็นหยังน้อสิฆ่าเจ้าบ่ได้ เจ้าอยากลองพิสูจน์เบิ่งบ่ล่ะ ว่าสิ่งที่ข้อยเว้านี่เป็นความจริงบ่
มึงสิเฮ็ดจั่งใด
คันเจ้าอยากให้ความจริงเปิดเผย คันเจ้าอยากเห็นคนที่หักหลังเจ้าได้รับกรรมที่สมควร เจ้าก็ต้องร่วมมือกับข้อย ซอยกันเปิดโปงกำนันเดช เจ้าสิว่าจั่งใด น้าลำดวน คันมันบ่แม่นคือจั่งข้อยเว้า ข้อยกับหวานสิเมือบ้านดอนหวาย แล้วสิบ่มาเหยียบนาโนนอีกเลย โรงสีนั่นก็แล้วแต่ซุมเจ้าสิเฮ็ด
กูเอานำ
บักสิงห์ มึงก็เป็นไปกับเขาบ่
น้าลำดวน สิ่งที่เจ้าเฮ็ดกับหวานข้อยรับบ่ได้ แต่ข้อยอยากให้เรื่องนี้มันจบลงเร็วๆ ข้อยบอกได้เลยว่าสิ่งที่บักเจดเว้าหั่นมันเป็นความจริง เพราะอีพ่อลาวบอกกับข้อยเองว่าสิหักหลังเจ้าทีหลัง แต่เว้าไปเจ้าก็คือสิบ่เชื่อดอก ต้องไปได้ยินกับหูเจ้าของเองแม่นบ่ กูสิซอยมึงอีกแฮงหนึ่ง บักเจด
คันซั้นมื้อแลงก็ลงมือเลย
โอ้ เรื่องมันเป็นจั่งซี้ว่าติ
แม่น หลังจากนั้นน้าลำดวนก็เข้าไปหากำนันเดช แล้วก็ไปได้ยินสิ่งที่บักสิงห์กับกำนันเดชกำลังคุยกัน
แล้วเลาเป็นจั่งใดล่ะ
แล้วก็เอามีดไล่แทงกำนันเดชหั้นแหล้ว
ทั้งเบิดนี่เป็นแผนของเจ้าว่าติ
แม่น
ป๊าด เจ้าคือเก่งแท้ เฮ็ดให้อาลำดวนมาซอยเฮาได้
น้าลำดวนเลาระแวงกำนันเดชอยู่แล้ว เรื่องโรงสีหั้น
เอ้า เป็นอิหยัง
อ้ายให้คนงานอยู่โรงสีไปทำท่าภักดียอมรับกำนันเดชแล้ว แถมยังมีเรื่องนายทุน เรื่องเครื่องจักรใหม่ เขาก็เลยเริ่มระแวงกันมาแต่พุ้นล่ะ
นายทุนกับเครื่องจักรใหม่ก็เป็นแผนของเจ้าบ่ อ้ายเจต
แม่น
แล้วคันเรื่องมันบ่เป็นคือจั่งเจ้าคิด กำนันเดชบ่ยอมรับสารภาพออกมาต่อหน้าอาลำดวนเด เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด เฮาสิบ่ได้ยกโรงสีให้เขาแล้วก็กลับบ้านดอนหวายไปเปล่าๆนี่บ่
สิยกให้ได้จั่งใด โรงสีนั่นตอนนี้มันเป็นของอ้ายแล้วเดะ
ฮะ หมายความว่าจั่งใด
อีพ่ออ้ายคือจั่งเลาฮู้ล่วงหน้าแล้วนี่ล่ะ เลาก็เลยเตือนอีพ่อซวนอ้อมๆ อีพ่อซวนก็เลยเซ็นเอกสารไว้ ว่าคันภายใน1 ปีครอบครัวเพิ่นเป็นอิหยังไป เพิ่นสิยกโรงสีให้หมอธรรมบุญคุ้ม
โอ้ จั่งซั้นบ่ คันซั้นก็แสดงว่า กำนันเดชกับอาลำดวน ต่อให้อยากได้โรงสีปานใดก็บ่มีทางได้ตั่วซั้น
แม่น อ้ายเริ่มแผนตั้งแต่อยู่บ้านดอนหวายแล้ว คันบักสิงห์บ่มาหาตู แล้วตูบ่ออกมาบ้านนาโนน ตอนนี้ตูก็คือสิอยู่เฮือนอ้าย แล้วก็บ่ได้บาดเจ็บจั่งซี้
อ้ายเจต เรื่องมันผ่านไปแล้วก็ซ่างเถาะ ข้อยบ่เป็นอิหยัง ข้อยบ่ได้โทษผู้ใดดอก ข้อยโทษโตข้อยนี่ล่ะ คันข้อยเว้ากับเจ้าก่อน เรื่องมันก็คือสิบ่เป็นจั่งซี้
เออ แต่ซ่างมันดอกซั้น อย่าเฮ็ดหน้าจั่งซั้นแหม คนเองผู้ฮ้ายอยู่แล้ว แฮ่งผู้ฮ้ายตื่ม
เอ้า
<laughs>
อ้ายเจต ขอบบุญขอบคุณเจ้าอีหลีเด้อ ตอนนี้สิ่งที่ข้อยเป็นห่วงก็เหลืออยู่แค่เรื่องเดียวแล้ว
เรื่องหยัง
เรื่องเจ้า
เป็นหยังคือเว้าจั่งซั้น เป็นห่วงอ้ายเรื่องอิหยัง หวาน ไห้เฮ็ดหยัง
อ้ายเจด เฮาสองคนคือสิบ่มีวาสนาได้อยู่นำกันดอก
โตเว้าเรื่องอิหยัง
อีกบ่ดนข้อยก็ต้องไปแล้ว มื้อคืนนี้อีพ่อบุญคุ้มมาหาข้อย เพิ่นบอกว่าวิญญาณข้อยใกล้สิออกจากร่างนี้แล้ว อาคมของเลายื้อได้ส่ำนี้
อ้ายสิฟ้าวหาร่างโตให้พ้อ มันต้องมีวิธีแหมหวาน
อ้ายเจด ข้อยขอโทษเด้อ ข้อยหาแต่เรื่องมาให้เจ้า อีพ่อบุญคุ้มว่าข้อยสิอยู่ได้อีกบ่เกิน3 มื้อ
อ้ายสิหาวิธีหวาน โตบ่ต้องย้าน อ้ายสิไปถามอีพ่อ เลาต้องมีวิธีแหม มื้ออื่นเฮาเมือบ้านดอนหวายเลย บ่ เมือมื้อนี้เลย ไป
อ้ายเจด
คือสิพากันเมือไวแท้ลูกเอ้ย
มีธุระนำน้า
โอ้ จั่งซั้นบ่ เอาซั้น ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อลูกเด้อ เฮือนใหญ่ก็บ่มีไผอยู่เดะ เดี๋ยวโรงสีน้าสิเบิ่งแยงท่า
จ้าน้า น้ากับน้าเคนก็ค่อยเว้าค่อยจากันเด้อ
โอ้ย มันบ่มีหยังสิเว้ากันแล้วล่ะ หวานเอ้ย เฮ็ดปานนั้นแล้ว มันถึงหม้องมันแล้วล่ะ คนจั่งซี้อยู่นำก็มีแต่สิเป็นภาระให้เฮา มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง เวียกบ่การงานบ่สร้าง หาเลาะแต่ตีไก่ ตีไก่แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกลับมา ก็วนเวียนอยู่จั่งซี้แหล้ว อันนาหั้นก็ได้จ้างคนเฮ็ดเดะเดี๋ยวนี้ แนวลูกก็บ่มีเนาะ แม่ญิงเฮานี่บ่ได้ต้องการอิหยังหลายเดะ อยากให้ผัวนี่เป็นผู้นำ พาเฮ็ดพาสร้าง บ่แม่นว่าอิหยังก็สิให้แต่เฮาเฮ็ดเบิด เจ้าของสิย่างนำก้นต้อยต้อย สิบ่ใช้หัวคิดอิหยังเลยจั่งซี้ ก็จักสิเอามาเฮ็ดหยังดอกผัวก็ดาย ได้ผัวดีผัวพาเฮ็ดพาสร้างก็ถือว่าเป็นโชคดี คือจั่งโตกับนายเจดจั่งซี้ น้าก็วางใจ ผู้ใดฮักเฮานี่มันเบิ่งบ่ยากเด้หวาน เบิ่งที่การกระทำของเขา เขาสิบ่ยอมปล่อยให้เฮาลำบากเลย เฮาก็คือกัน คันเฮาฮักเขา เฮาก็สิบ่เฮ็ดให้เขาลำบาก
แต่ข้อยเฮ็ดให้อ้ายเจดเลาลำบากตลอดเลยน้า แสดงว่าข้อยบ่ฮักเลาบ่
เรื่องนี้นี่มันเป็นความทุกข์ยากที่ผู้อื่นสร้างให้ คิดเบิ่งจั่งหนึ่งมันก็เป็นบทพิสูจน์ ว่าเวลาเราลำบากหั้น เขาสิช่วยเหลือเราบ่ เขาถิ้มเขาปาเราบ่ คนคือนายเจดนี่ ให้ดูแลรักษากันไว้ดีๆเด้อลูกเด้อ หาบ่ได้อีกละเดะ คนที่ฮักเราแล้วก็ทุ่มเทเพื่อเราปานนี้ โตอยู่กับเลาน้าก็วางใจ แล้วธุระแล้วก็พากันฟ้าวมาเด้อลูกเด้อ
จ้าน้า
อยู่ไสมันก็บ่คืออยู่เรือนเจ้าของดอกหวานเอ้ย บ่ว่าโตสิได้กลับไปเป็นหวานผู้เก่า หรือว่าสิอยู่จั่งซี้ จั่งใดโตก็เป็นหลานน้า กลับมาอยู่นำกันพี้ มาเบิ่งแยงโรงสีต่อจากพ่อแม่เด้อ
ข้อยฝากโรงสีแหน่เด้อน้า
เออ คิดไปคิดมาก็เหลือแต่เราสองคนล่ะเดะลูกเอ้ย เบิ่งแยงเจ้าของให้มันดี น้าสิท่าอยู่พี้เด้อลูกเด้อ ไป อ้ายท่าละพู้น
น้าจำปา น้าก็เบิ่งแยงเจ้าของดีๆเด้อน้า
เออ มันสิมาไห้คือเด็กน้อยหลายเถาะเว้ย โอ้ย ใหญ่เป็นสาวล่ะ ไปไปไป มันสิฮอดพู้นดึกเดะ คือสิพากันเมือก็เมือโลดวะนี่แหม โอ้ย แทนที่สิไปมื้ออื่นเช้า ไปลูกไป
จ้า
ยอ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 ฮอดละเจด
หวาน หวาน
หือ
ฮอดบ้านเฮาแล้ว
ฮอดแล้วบ่
เออ
ข้อยหลับแต่เหิงนี่
หลับตั้งแต่เข้าคำบอนพู้น
เอ้า แม่นหวา
ไป ไปนอน ไก่ขันกกล่ะ ฮอดเดิกเติบอยู่ตั่วนี่ ออกมาจากพู้นก็เที่ยงเนาะ ซุมเจ้าก็ไปนอนซะ ไอ้ไม้ไอ้ก้า เมื่อยมาเบิดมื้อละมื้อนี้ก็ได้ มื้ออื่นเช้าเฮาจั่งขึ้นภูไปหาอีพ่อ
ข้อยไปนำ
สิไปนำจั่งใด ขึ้นภูขึ้นผามันละเมื่อยแท้
ข้อยบ่อยากนั่งอยู่ซื่อๆ
อ้ายขึ้นไปหาอีพ่อคราวเดียวก็มา ถ้าอ้ายอยู่ทางใต้นี่ล่ะ อย่าดื้อ อย่าเถียง อ้ายบอกอิหยังก็เฮ็ดโลด
อืม
ไป ไปนอน หรือสิให้อ้ายไปนำ
ข้อยยังบ่อยากนอน
คันซั้นก็เฮ็ดแนวอื่นปะ
เจ้านี่มันจั่งใดนี่ไอ้เจด
เอาย่างเล่น ไปย่างเล่นจักคราวปะ ในหัวหั้นคิดอิหยัง คิดแต่แนวจั่งซั้นบ่
เอ้า
โอ้ หมกมุ่นเด้อนี่
เฮ้ย ก็เบิ่งเพิ่นเว้าแหน่เนาะ
มานี่มา เรื่องร่างโตหั้นบ่ต้องห่วง อ้ายสิหาให้พ้อให้ได้
คันเจ้าหาพ้อหลังจากที่ข้อยไปละเดะ ไอ้เจด ข้อยขอโทษ ข้อยบ่ได้ตั้งใจสิถามให้เจ้าคิดหลาย บ่ว่าจั่งใดข้อยก็สิอยู่กับเจ้า เจ้าบ่ต้องคิดหลายเด้อ ข้อยนั่นดีใจเดะที่ได้มาพ้อกับเจ้า เจ้าเป็นคนที่ข้อยฮักที่สุด บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็ซ่าง ตอนที่ข้อยลำบาก เจ้าก็บ่เคยถิ้มบ่เคยปาข้อย เรื่องที่ข้อยค้างคาใจอยู่ เจ้าก็ซอยเฮ็ดซอยจัดการจนแล้ว เสี่ยงอันตรายบ่รู้จักกี่เทื่อ ตอนที่ข้อยมาอยู่ในร่างสาวบัว ข้อยก็ตั้งใจไว้ว่าข้อยสิบ่บอกเจ้า เพราะข้อยย้านแบบนี้ล่ะ ย้านเจ้าเสียใจจั่งซี้ล่ะไอ้เจด พอเวลามันใกล้สิฮอด ใจข้อยก็แฮ่งเป็นเวิงว้างอยู่ คิดแต่นำเจ้าเดะ
อ้ายดีใจเดะที่โตบอกอ้าย เพราะอย่างน้อยอ้ายก็ถือว่าได้หวานกลับคืนมา ถึงสิเป็นระยะเวลาแค่สั้นๆ ได้บอกทุกอย่างที่อ้ายคิด ได้บอกความรู้สึกเจ้าของ อิหยังที่อยากให้เห็นก็พาไปเบิ่ง หวาน อ้ายสัญญาว่าอ้ายสิหาร่างโตให้พ้อ สิเฮ็ดทุกวิถีทางให้เฮาได้อยู่นำกัน เชื่ออ้ายเด้อ
ข้อยเชื่อ ข้อยเชื่อว่าเจ้าเฮ็ดได้ ไอ้เจด อีกจั่งหนึ่งข้อยก็สงสารไอ้ก้า ยามที่เลาเบิ่งข้อย สายตาของเลาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เลาคือสิมักสาวบัวแรง แล้วข้อยก็บ่สามารถที่สิใช้ชีวิตอยู่ในร่างของผู้อื่นตลอดไปได้ดอก
แต่อ้ายก็อยากบอกหวานคือกัน บ่ว่าหวานสิอยู่ในร่างไผ อ้ายก็ฮักหวาน อ้ายฮักวิญญาณของโตที่อ้ายมองเห็นผ่านร่างนี้
ข้อยรู้ เฮ้ย หนาวตั่วละเนาะ เดิกมาแล้วก็ดาย
ปะ เข้าไปในเรือนปะ อ้ายก็บ่ได้ถือเสื้อแขนยาวมานำ หวาน
ไอ้เจด ข้อยขอกอดเจ้าอยู่จั่งซี้จักคราวได้บ่
เทื่อนี้เป็นเทื่อแรกเลยเดะที่โตกอดอ้ายก่อน
ข้อยอยากอยู่จั่งซี้ตลอดไปเลย สิได้บ่
ได้
ข้อยฮักเจ้า ข้อยอยากอยู่นำเจ้า ข้อยอยากอยู่กับเจ้าตลอดไป
ว้าย
บักกล้า มึงมานั่งกินเหล้าหยังอยู่ผู้เดียว มึงบ่ไปนอนบ่ มื้ออื่นขึ้นภูแต่เช้าเด้อมึง
เออ สิไปนอนอยู่
กินเหล้าคือบ่เอิ้นกูแหน่วะ ห่ามึงเอ้ย
เอานี่
เออ จั่งซี้แหน่แหม ถือว่ายังฮู้จักความอยู่
เอา บักห่านี่แหม
อ้าย หวานจ๊วยๆ กำนันเดชนี่ก็สำคัญเด้เนาะ มึงว่าบ่ คนอิหยังย้านผู้อื่นได้ดีลื่นเจ้าของ ไปทำลายเขาบัดนี้แหม โอ้ย
มันมีหลายอยู่เด้คนแบบนี้ มึงระวังโตไว้โลด
เห็นบักเจิดกับสาวบัว โอ้ สาวหวาน เห็นบักเจิดกับสาวหวานเขาเข้าใจกัน กูก็ดีใจนำเขา กว่าสิได้ฮักกันเนาะ สองคนนี่เนาะ เรื่องโรงสีจบแล้วก็ว่ามันสิแล้วสิทั่ว ยังมาเหลือเรื่องร่างสาวหวานอีกอยู่ ทั้งเบิดนี่เป็นย้อนความโลภของคนเนาะ เฮ็ดให้ผู้อื่นเขาต้องตกระกำลำบากนี่ เอ้า บักกล้า มึงเป็นหยังคือเว้าน้อยแท้มื้อนี้
เฮ้ย กูก็จักสิว่าจั่งใดไหม ใจกูมันเป็นเวิ้งว้างจั่งใดบุนี่ แฮ่งฮู้ว่าคันวิญญาณหวานออกจากร่างสาวบัวแล้ว กูสิบ่ได้เห็นสาวบัวอีก
มึงเมาบ่นี่ ฮะ
กูมักสาวบัวอีหลีเด้ คันเป็นไปได้กูก็อยากขอให้สาวบัวเป็นคือหวานนี่ บ่ว่าสิมาอยู่ในร่างผู้ใดกูก็มัก
มันบ่คือกันกล้าเอ้ย
อย่างน้อยคันหวานอยู่ในร่างบัว กูก็ยังพอได้เห็นเพิ่นย่างไปย่างมา พอได้ฮู้สึกว่าสาวบัวก็ยังบ่ได้จากไปไส แต่คันหวานกลับร่างแล้ว ร่างของสาวบัวก็ต้องเอาไปเผาแม่นบ่
เออ ป่านนี้วิญญาณสาวบัวเพิ่นไปเกิดใหม่แล้ว กล้าเอ้ย มึงทำใจซะเถาะ
เฮ้ย เอ้า ยก ยก
มึงคิดว่าร่างสาวหวานสิอยู่ไสวะ
ขวมพะลานหินทางหน้าไปหั้นก็เป็นหม่องอีพ่ออยู่แล้ว ไป ฟ้าวย่าง อ้ายกล้า อ้ายไม้ ฮอดแล้ว อารยธรรม
เจด มึงมาหยัง
มาหาอีพ่อ ไอ้ก้อน
อีพ่อลาวเข้าซานอยู่ มึงสิมาหาลาวจั่งใด
ข้อยมีเรื่องสำคัญสิเว้ากับเพิ่น
บ่ได้ ลาวบอกว่าบ่ให้ผู้ใดเข้าไป
แต่ข้อยมีเรื่องสำคัญสิเว้านำลาวอีหลีเด้ ไอ้ก้อน
โอ้ย อย่าให้กูคิดยากเถาะ คันมึงเข้าไป อีพ่อลาวก็สิเว้าให้กูอีก ลาวเข้าซานอยู่ คันมึงไปกวนลาวเทื่อลาวถ้ำแตกสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
อีพ่อ
บักเจด
อีพ่อ คันเจ้าบ่ให้ข้อยเข้าไป เจ้าก็ออกมาเว้านำข้อยแหน่
บักเจด
ให้มันเข้ามา
อีพ่อ
พ่อฮู้ว่าโตมาเฮ็ดหยังลูกเอ้ย
คันซั้นก็ซ่อยหวานแหน่ได้บ่ มีวิธีอิหยังที่ข้อยสิซ่อยหวานได้แหน่
คนเฮามันก็ต้องเป็นไปตามเวรตามกรรมลูกเอ้ย แต่ส่ำนี้ก็ฝืนฟ้าพอแฮงแล้ว
คนที่เอาวิญญาณหวานใส่ในร่างสาวบัวก็คือเจ้าแม่นบ่
เออ
สิ่งเดียวที่ข้อยอยากฮู้ตอนนี้ก็คือ ร่างหวานอยู่ไส อีพ่อ
บางอย่างบางเรื่อง เฮาบ่อาจสิฮู้ได้ตามใจเจ้าของดอกเจดเอ้ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามกรรม ตามวาระของมัน เฮาควรสิยอมรับแล้วก็เรียนรู้ที่สิปล่อยวาง
ยอมรับ สิให้ข้อยยอมรับได้จั่งใด ในเมื่อข้อยยังบ่ฮู้คำตอบเลย ข้อยบ่ฮู้ว่าหวานยังมีชีวิตอยู่บ่ ข้อยอยากฮู้แค่ความจริง
เอ้ย ใจโตหั้นมันหนักหน่วง เพราะมีพันธสัญญาที่มีต่อนางหวาน ความฮักนั่นเป็นสิ่งที่ดี แต่หากเฮายึดมันไว้โดยที่บ่ปล่อยไปตามวาระของมัน มันก็สิกลายเป็นพันธนาการเฮา
แต่ข้อยบ่อาจปล่อยได้ หวานสำคัญกับข้อย ข้อยนิ่งดูดายบ่ได้ดอก
หากโตฮักอีหลี โตก็ต้องยอมให้เพิ่นไปตามทางของเพิ่น ฝึกใจให้สงบเจดเอ้ย ให้เข้าใจว่าการยอมรับบ่แม่นความอ่อนแอ แต่เป็นการเรียนรู้ที่สิอยู่กับความเป็นจริง
อีพ่อ เจ้าสิบอกอิหยังข้อย เจ้าก็เว้ามาตรงๆ โลด
เมือซะ กลับไปใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้มันมีค่า ถือซะว่าเทื่อนี้เป็นการเรียนรู้ให้ปล่อยวาง
โดยการเสียหวานไปน่ะบ่ ข้อยบ่ยอมดอก ต่อให้ต้องฝืนฟ้าจักกี่เทื่อ ข้อยก็ต้องซ่อยหวานให้ได้
โอ้ย จั่งแม่นมันบ่เข้าใจน้อ